<sighs> ถ้าคุณเหนื่อยใจมากๆกูจะไปซื้อไอ้ปืนกินเดอะตันเซอร์แล้วก็มายิงมึงนะ เอาอย่างนั้นเลยไหม เอาอย่างนั้นเลยไหม หืม เออแต่มันใช้ปืนยิงไม่ได้นี่หว่า อืมโอเค ดำแล้วค่ะ ดำแล้ว ดำดำดำลบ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 เออ นี่ปลาพลาดบ่อยแป๊บนึงนะ โอเค ปลาดุกจ้า ปลาดุก เออ ตรงนี้เราจะไม่ปานะคะ เพราะว่าเสียของ เพราะว่ายังไงก็ไม่โดนมันไกล ไป
Think you can swallow me whole, huh?
อ่า เรามันว่ายเข้ามา ทำไมพี่เบย์เขาทำดูเหมือนง่าย ทั้งทั้งที่มันไม่ง่ายเลย เอาจริงปะ ทำไมพี่เบย์เขาทำดูเหมือนง่าย โอ้โห เกือบไปแล้วมึง เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว อยู่ไหนวะ มึงไม่ง่ายเลย มันไม่ง่ายเลย หืมหืม พวกคุณเล่นกันไปด้วยกันไป โซเชียลเนี่ย ตามจริง กูเจอนี้กูท้อเลยนะ โอ้ แม่เจ้า my god อ่า เออ โอเค เออ เฮ้ย ลบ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  เออ โอเค ได้อยู่ แต่พลาดไปสองอันนะ เออ โอเค โอเค โอ้ เรือ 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 โอเค โอเค หลบทัน โอเค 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 เอาละ เงียบละ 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 มึงจะไปไหน
Where'd you go?
มึงไปไหน มาแล้ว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 อ่ะ มาเลย สักที อ๋อ กระอักเลือดตายไปเลยมึง เออ ตายไปซะ กูตายเพราะมึงเยอะมากเลยนะ อีปลาอะไร